สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้มาชมป้าเปียกปลูก กุหลาบยามค่ำคืน ยามราตรี ก็ ก็จะไม่สว่างมากนะครับ แต่เห็นอยู่เนาะ ก็เป็นอีก คลิปหนึ่งนะครับว่าการปลูกกุหลาบเนาะเราซื้อมาแล้วก็เรามาลงกระถางนะครับ ก็จะมี
คงคง เราคงจะไม่เน้นวิธีการปลูกหรอกคุณลุง
วิธีการ ปลูก อืม
อาจจะ
แต่ก็
แบบว่า เล่าสู่กันฟังว่าป้าลุงทำอะไรนะ
ก็ให้รู้นะครับว่าคนที่ชอบปลูกต้นไม้ก็อย่างนี้แหละครับ
ค่ำคืนแล้ว
ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ไม่หวั่น ได้ทำก็ดีเป็นความสุขของแต่ละคน จริงๆแต่ละครอบครัวแต่ละ บ้านก็อาจจะมีความคิดไม่เหมือนกันเนาะ แต่ที่นี่ก็ป้ากับลุงก็ถ้าใครคิดทำอะไรก็ช่วยกัน ก็เป็นอย่างนี้มานาน ลุงก็จะช่วยป้าทำสิ่งที่มันหนัก เช่นเอาดินขุดดินอะไรอย่างนี้ปลูกป้าก็จะปลูกเอง ก็ช่วยกันคนละไม้ละมือ กุหลาบนี้ก็เป็นกุหลาบสีแดง เขาเรียกว่ากุหลาบพันธุ์อะไรนะ
ภูซีเวีย
พูซีเวีย ก็เป็นกุหลาบที่ออกดอกบาน อ่า บานนะ บาน บานเป็น เขาเรียกว่าก็ ก็จะไม่เป็นเหมือนกุหลาบใหญ่แบบเชียงใหม่เนาะ
คุณลุงความจริงกระถางนี้นะมันใหญ่กว่านี้อีกมันทำไมได้ห้าเองมันน่าจะได้อีกอันหนึ่งอยู่แต่
อืม อืม ก็ไม่เป็นไรได้ได้เท่าไหร่ก็
มันจัดช่องไฟไม่ได้
ไม่เป็นไร มันแล้วแต่เพราะว่าดินตัวโคนมันอาจจะหนาเกินไป ก็ ปลูกกุหลาบนะครับ ช่วงวาเลนไทน์มันถ้ามันออกดอกมา มันก็จะสวย แต่ทุกทุกต้นนี่มีดอกนะครับ เอามาเนี่ย นะ มีดอกแล้วนะ ดอกตูมนะ ดอกเนี่ยเป็นตูมเป็นช่อเลยนะ ออกมานี่ก็โอ้แดงเต็ม กระถางเลยแหละนะครับ เพราะว่ามัน ถูกการเพาะมาจากสวนของเขาแล้ว เขาก็เอามาขาย นะ ต้นหนึ่งถ้าเรารักษาได้ ถ้ามันไม่ตายมันก็จะเป็นเรื่อยๆ ออกดอกเรื่อยๆ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะ แต่ว่าหน้าที่มันหน้าร้อนมาก็จะลำบากหน่อยนะดูแลยาก
ไม่หน้าร้อนไม่มีปัญหายิ่งงามถ้าเรารดน้ำแต่หน้าฝนคุณลุง
ยิ่งงามเลย หน้าฝน โอ้ หน้าฝนเนาะ
หน้าฝนนี่หนอนจะมายุ่งเกี่ยวเยอะ
หน้าฝนก็จะมีอะไรที่มันทำให้มัน
มีแมลง
ต้นมัน เน่ามันเสียหรือว่าแมลงกินเนาะ นะ ก็ถือว่าเป็น พืช จะว่ายืนต้นก็ยืนต้นไม่นานเนาะ พืชล้มลุกพูดง่ายๆ ก็ถึงระยะหนึ่งก็อาจจะตายได้นะ ตายได้ง่าย แต่จริงก็ยืนอยู่นะ กุหลาบเนี่ยก็ถือว่ามีหนาม ป้องกันตัวเองด้วยนะครับ กุหลาบเนี่ย ดินอยู่ฝั่งนี้เยอะเด้อ
ไม่เกี่ยวกันหรอกคุณลุง
อืม
ถ้ามันป้องกันตัวเองได้จริงๆมันก็ไม่ให้หนอน
อืม
กัดกินมันนะสิ
อืม แต่มันป้องกันคนมาเด็ด
นี่นะ น้ำไม่ได้เกี่ยวกับป้องกันหนอนเด้อ
ป้องกันคนมาเด็ด
คนก็จะหากรรไกรหาอะไรมาตัดมันอยู่ดี ไม่งั้นจะได้ขายเหรอ
เขาบอกว่ากุหลาบหนาม เหมือนอะไรนะ เหมือนผู้หญิงที่มีคุณค่าเขาพูดอย่างนั้นนะ เพราะว่ามีการดูแลตัวเองป้องกันตัวเอง มีอาวุธพูดง่ายๆ ผู้หญิงก็เหมือนกัน ต้องระวังตัวเอง นะ กุหลาบ ปากซันนั้นอยู่ที่สปป.ลาวนะผมไม่ทราบนะว่ากุหลาบตรงนั้นเนี่ยเป็นกุหลาบธรรมชาติหรือกุหลาบอะไรไม่รู้นะแต่เพลงเขาบอกว่ากุหลาบปากซันอืมก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะอาจจะเป็นที่จริงกุหลาบมีกุหลาบธรรมชาตินะกุหลาบหิน นะเราไปทางภาคเหนือเราเคยเห็นกุหลาบหินนะเกิดเป็นเป็นธรรมชาติเลยนะ เป็นไปได้นะกุหลาบปากซัน ปากซันนี่น่าจะเป็นน้ำนะน่าจะเป็นแหล่งน้ำ คำว่าปากนะเหมือนปากห้วยปาก แม่น้ำอะไรอย่างนั้นนะ
อู้
ปากซัน
โดนน้ำเกี่ยวซะแล้ว
นั่นเห็นไหม โดนแล้วนั่น
โอ้โห
เขาป้องกันเขาด้วยนะ กุหลาบ ก็ปลูกดอกไม้นะครับให้เกิดความร่มรื่นในบ้านในสวนกุหลาบบางทีก็ส่งกลิ่นนะครับมีมีความหอมเหมือนกันนะกุหลาบเนาะ กุหลาบ มีหลายพันธุ์หลายชนิดแล้วก็มีหลากสีหลายสี นะ เวลาคนแต่งงานเขาชอบเอากุหลาบไปโรย ความหมายก็น่าจะเหมือนว่าให้ ทางเดินของคู่บ่าวสาวต่อไปข้างหน้าเหมือน โรยด้วยดอกกุหลาบมีความสุขราบรื่นอะไรอย่างนั้นนะคงจะเป็นความหมายอย่างนั้น แต่ก็ มนุษย์ก็คิดเอานั่นแหละครับทุกอย่างมนุษย์ก็คิดเอาดีให้มันดีก็คิดให้มันดี อะไรที่มันไม่ดีบางทีมนุษย์ก็คิดไปเหมือนกันนะครับคิดว่าอันนี้ไม่ดีก็เลยไม่เป็นมงคลอันนี้เป็นมงคล โอ้ เอาไม่รู้จะเอายังไงดีนะครับมนุษย์เรา บางทีก็ เกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ลำบาก ไม่รู้จะฟังใคร นะ ไม่รู้จะเอาอะไรดีกันแน่นะครับ
ความจริงกุหลาบก็คงจะไม่ต้อง ใช้ เอ่อมะพร้าวสับหรอกแต่ว่านี่มันเป็นหน้าแล้งเนาะป้าก็เลยเอามาดันดัน ต้นกุหลาบชูให้มัน
อืมมันก็สามารถกินอาหารได้เหมือนกัน เป็นกินอาหารมีดิน
ก็ชูให้มันไออุ้มน้ำด้วย
เนี่ยดินอยู่ฝั่งนี้เยอะนะ
กุหลาบภูเซีย ขอให้งามงามงาม อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ อ๋อชูช่องามอยู่ตรงนี้ฉันจะไปยังไงคุณลุงคนเนี้ย
มานะมาทำอะไร มาเอาอะไร ป้าเปียกก็ ทำ
อันนี้มันไม่มี ดินข้างล่างเลยมันจะต้องดินรอง
อืม
โดนหนามกุหลาบเกี่ยวคุณลุง
อืม
เลือดเลย เจ็บเลย
อืมนั่นแหละ
เอ่อ ตอนนี้คุณลุงจะต้องไปเอากระถางนั้นมาใส่ดินให้ดิฉันหน่อยแล้วก็เอาไปวางตรงโน้น
นะ
เพราะว่ามันยกไม่ไหวละเหนื่อยแล้ว
เจ็ดนาทีแล้วนะ
อ่า ใส่เอาดินแล้วก็เอาไปวางตรงโน้น
ไม่มีดินอะไรอยู่ตรงนี้
ที่เดิม ฮะ
ดินอะไรอยู่
นี่ไงที่คุณลุงขุดออกเนี่ย อันนั้นเทเลย
ไม่หมายถึงดินในนี้เอามาจากไหน
เออเทโทษมันอยู่ที่นี่แหละ
ไม่ก็ไม่เอาเทก็เอาใส่เลย
เออนั่นแหละเอาใส่ ใส่เพิ่มเข้ามาสักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวกุหลาบเอาใส่นิดเดียวไม่ต้องเยอะคุณลุงเดี๋ยวพอมันรองก้นน่ะนะ
พอไหม
เออพอแล้วล่ะ เออเนาะลืมไปว่ามันอยู่ในถุงก็เยอะอยู่เอาเอาแค่นี้แหละคุณลุง แต่กระถางนี่อาจจะได้แค่สามหรือสี่ ต้นสามหรือสี่ต้นนะ เพราะว่ามัน ต้องหากระถางอีกอยู่ สามหรือสี่ต้นยังไม่หมด
ครับก็ใกล้จะเสร็จไปแล้วสองกระถางกระถางที่สามกำลังจะปลูกอีกนะครับ นี่ก็ปลูก
สี่น่าจะห้าน่าจะได้ห้ากระถาง
ปลูกอยู่ในจุด
โอ้ตายแล้วเสียดายมากเลยคุณลุง
อืม
โอ้ไม่ระวังเลยเนาะ เอา
เป็นอะไร
ต้องหาคุณแล้ว อันมันวิชันวิชันเหรอคะ กันไกลกันไกล
สำหรับคลิปนี้นะครับ
เอออันนี้ อันนี้ก็ต้องออกเลย
ก็ ต้องลง คลิปก่อนนะครับลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ